สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันสักหน่อยนะครับ หลายคนคงเคยได้ยินข่าวมาบ้างแล้วนะครับผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับกลุ่มแรกนะครับที่จะได้รับเงิน digital wallet หนึ่งหมื่น บาทก่อนใครนะครับ หลายคนนะครับสงสัยว่านะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปลี่ยนมาเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแล้วถ้ารัฐบาลแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดนะครับเราสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนของเราไปกดเงินที่ตู้ atm ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับคนที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและเปลี่ยนมาใช้เป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไม่สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปกดเงินที่ตู้ atm ได้นะครับแต่มีนักวิเคราะห์หลายๆท่านนะครับคาดการเอาไว้นะครับถ้ารัฐบาลแจกเงิน digital wallet หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดนะครับให้กลุ่มผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะครับเป็นกลุ่มแรกนะครับที่จะได้รับเงินนะครับ น่าจะเป็นการโอนเงินไปทางพร้อมเพย์เข้าบัญชีธนาคารของกลุ่มผู้ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ดังนั้นนะครับผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต้องผูกพร้อมเพย์เอาไว้กับธนาคารให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะเป็นบัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะครับขอให้มีบัญชีธนาคารเราก็สามารถผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเราได้นะครับ เมื่อถึงเวลารัฐบาลประกาศแจกเงิน digital wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับเขาก็จะโอนเงินไปทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรานะครับแล้วก็เข้าบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์เอาไว้นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้นะครับให้เรารอฟังข่าวจากรัฐบาลอีกรอบหนึ่งนะครับในเดือนกันยายน หกเจ็ด นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เขาคาดการเอาไว้นะครับน่าจะเป็นการแจกเงินสดนะครับกับผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรคนจนนะครับมีจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระดีๆจากผมคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ